คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะมีไหมจ๊ะคนเกิดวันอาทิตย์เรามาดูความรักให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์กันนะประจำเดือนพฤศจิกายนนะความรักของคนวันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้างคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์โอ้โหใบแรก <laughs> ใบแรกเดทนะคะคนวันอาทิตย์ ใบที่สองอย่าเพิ่งตกใจนะเดี๋ยวรออ่านทีเดียว สามไม้โอเค สองดาบไพ่ใบนี้สวยมากเลยอะเป็นสองดาบที่สวยมาก ห้าดาบ โอเคคนวันอาทิตย์อะไรกันเนี่ย เจฮาลแฟนคนวันอาทิตย์คะความรักของคุณสำหรับคนโสดนะก็ต้องบอกว่าอาจจะยังโสดต่อไปก่อนนะเพราะว่าอะไรเท่าที่เห็นนะมันก็มีหลายคนนะที่โสดตอนนี้เพราะว่าเรายังรอคอยคนเก่าๆอยู่นะว่าแบบอะไรยังไงไปส่องไปมองยังเหมือนมีความไม่แน่ใจอ่ะกลัวแบบถ้าฉันเดินหน้า move on ไปแล้วฉันไม่เจอคนใหม่แล้วเดี๋ยวคนเก่ากลับมาจะทำยังไงดีมันมีความอีหลักอีเหลืออะไรแบบเนี้ย ก็ได้นะเราเลยรู้สึกว่าเรายังมีความผูกพันมั่นคงกับคนเก่าๆอยู่พลังงานมันเลยเหมือนเรารอคนเก่าไม่ว่าคนเก่านั้นจะเพิ่งเลิกหรือเลิกมานานแล้วก็ตามนะมันมีพลังงานของการรอคอยเนาะรอคอยคนเก่าๆอยู่แล้วก็แบบ ความสัมพันธ์มันอาจจะจบแบบงงๆก็ได้นะคุณก็เลยเหมือนแบบเออมันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าเราเลิกกันอะไรเงี้ยฉันก็เลยไม่แน่ใจว่าฉันควรจะรอต่อไปไหมซึ่งในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าคุณก็ยังรออยู่ค่ะถ้ามันเป็น energy แบบนี้นะคือรอคนเก่าคุณจะยังรออยู่เพราะฉะนั้นคุณก็จะยังไม่ได้ไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์อะไรกับคนใหม่ๆถึงแม้ว่าคนอื่นจะมาบอกว่าเออ move on เถอะอะไรเงี้ยแบบมันไม่โอเคแล้วล่ะมันคงเลิกไปแล้วล่ะนู่นนี่นั่นคุณก็จะไม่ได้เชื่อคนรอบตัวขนาดนั้นนะคุณก็จะมีอีโก้ของตัวเองแล้วก็ยังรู้สึกแบบยึดมั่นถือมั่นยังรอคอยคนคนนี้อยู่นะคะอันนี้ energy ของคนที่แบบเรามีคนเก่านะแล้วเราก็ยังรอคนเก่าๆอยู่นะคะถามว่ามันจะมีการพูดคุยกันไหมก็ต้องบอกว่า อ่าถ้ามันมีนะมันคือออนไลน์อ่ะคุณอาจจะไปส่องไปดูเขาตามโซเชียลมีเดียแล้วคุณก็เห็นความเป็นไปของเขาหรือเราอาจจะเจอเจอกันจากที่ทำงานที่เรียนถ้าอยู่ที่เดียวกันอย่างเงี้ยคุณจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์พูดคุยกันนะแต่มันจะไม่ได้กลับมาหวือหวาหวานแหววนะคือถ้ามันไกลกันคุณก็จะไปดูว่าเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรอาจจะมีการกดไลค์อะไรกันบ้างคอมเมนต์กันบ้างเป็นไปได้นะหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้หรือถ้าเกิดคุณทำงานที่เดียวกันเรียนที่เดียวกันก็อาจจะเหมือนเห็นกันอะเดินสวนกันหรือว่าเออเออแบบทักทายสวัสดีอะไรเงี้ยเฉยๆแต่มันจะไม่ได้มีความหวานแหววอะไรแล้วมันก็ยังไม่เห็นความชัดเจนในการที่จะกลับมาทักทายพูดคุยกันนะคะหรือถ้าทะเลาะกันไปแบบอีโก้งงๆอ่ะเอออาจจะไม่ได้พูดคุยกันคือต่างคนต่างอยู่แต่คุณจะไปส่องเขานะคุณอาจจะไปแอบดูเขาอะไรแบบนี้เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์คือคนเก่านะมันจะยังไม่ได้มีการเหมือนกลับมาคืนดีหรือเขาจะกลับมาขอโอกาสหรือมันจะทำให้ความสัมพันธ์กลับมา เป็นในแนวคู่รักเหมือนเดิมอ่ะอันนี้ไม่มีในเดือนพฤศจิกายนนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะคุณก็อาจจะยังรอคอยคนคนนี้อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าคุณโสดสนิทเลยคุณไม่ได้รอใครเลยเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าคุณยังมีความรู้สึกในเชิงที่ไม่ค่อยดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะว่าเราอาจจะเคยผิดหวังเสียใจมาแบบไม่โอเคใช่ไหมฉันก็เลยแบบงั้นฉันไม่เอารักความรักฉันไม่แน่ใจหรอกว่าถ้าฉันจะมีความรักใหม่มันจะดีจริงไหมที่ผ่านมามันอาจจะไม่ดีเลยอะไรเงี้ยก็เป็นไม่ได้เราเลยมีความสองจิตสองใจค่ะว่าเราควรจะมีหรือเราไม่ควรมีดีหรือว่าจริงๆแล้วชีวิตฉันมันเป็นคนมีคู่หรือไม่มีคู่อะไรประมาณนี้เนอะคุณก็เลยอาจจะหันหลังให้กับความรักไปแล้วก็ได้แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณไปนะไพ่ Hierophant เป็นไพ่ของการที่เราก็แบบไปโฟกัสในชีวิตเราเนอะทำงานเรียนหนังสือใช้ชีวิตของเราไปถามว่าเรามีปัญหาไหมก็ไม่เพราะบางทีพอเราเจอความรักที่ไม่ดีมาหนักๆเออการอยู่คนเดียวมันอาจจะมีความสุขกว่าก็ได้คุณก็เลยเลือกที่จะไม่สนใจในเรื่องของความรักอ่าเพราะฉะนั้นคนโสดและเป็นลักษณะแบบนี้คุณก็จะยังไม่โฟกัสเรื่องความรักค่ะคุณรู้สึกว่าคุณกลัวความเจ็บปวดเนอะคุณก็จะทำอะไรแบบฉันทำอะไรด้วยตัวเองได้แล้วฉันรู้สึกว่าการโสดมันก็ไม่แย่มันก็มีความสุขอยู่มีความสุขมากกว่าอ่ะก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนี่คือคนที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับคนที่โสดนะคะไม่อยากขัดแย้งกับใครหรือว่าในเรื่องการงานการเรียนก็มีปัญหามากพอแล้วไม่อยากจะเอาปัญหาเรื่องความรักมาเพิ่มอีกและไอ้คนที่อยู่รอบตัวฉันก็ไม่ได้มีคนไหนที่มันดูเข้าตาน่าสนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยแบบงั้นไม่เอาดีกว่าถ้ามันมีเพื่อนหรือคนที่แบบอยู่ในที่เรียนที่ทำงานมาชอบเราก็อืมไม่เอาอ่ะแบบ เออแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยคือเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณชอบใครคุณจะชอบเลยเนาะแต่ถ้ามันเป็นเพื่อนกันมานานคุณจะรู้สึกว่าแบบ ก็ไม่ได้อินไม่ได้รู้สึกชอบอยู่ๆจะมาให้ชอบมันก็คือชอบไม่ได้อะไรประมาณนี้ส่วนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระมัดระวังความขัดแย้งเนาะมันมีไพ่ห้าดาบขึ้นมามันอาจจะมีคอนฟ lict ทะเลาะเบาะแว้ง dead air แบบไม่คุยกันอะไรเงี้ยแล้วเราไพ่สองดาบก็เป็นไพ่ของการที่มี conflict เนาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะเออบางคนแบบเป็นเพื่อนพูดคุยกันมานานหรือเรียนรู้กันมันก็ยังดูเนิบๆเนอะคือถ้ายังคุยกันอยู่ไม่ได้ทะเลาะกันมันก็จะยังเป็นอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆสำหรับคนคุยยังไม่เห็นว่าพัฒนาเนาะเออซึ่งเราอาจจะทะเลาะกันเรื่องนี้ก็ได้ว่าเมื่อไหร่เธอจะเป็นแฟนกับฉันนู่นนี่นั่นแล้วก็มีข้ออ้างสารพัดเป็นไปได้นะคะมันยังมีความแตกต่างขัดแย้งคอนฟ lict กันในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะถ้าไม่ทะเลาะกันมันคือไปเรื่อยๆเนาะอาจจะยังพัฒนาไม่ได้ด้วยเหตุผลใดๆนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งกันเดือนนี้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะนิ่งๆนะเพราะฉะนั้นไม่ทะเลาะดีที่สุดส่วนใครบอกไม่ทันแล้วค่ะทะเลาะไปแล้วนะคะแล้วเรารอคอยให้เขากลับมามันจะกลับไปที่คนโสดเมื่อกี้ว่าเออแบบอยู่ๆก็ทะเลาะกันไปแบบงงๆแล้วก็เงียบหายไปตกลงมันคือว่าจบหรือไม่จบซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้พูดคุยกัน แล้วมันจบไหมคุณก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบนะเพราะคุณยังรอเขาอยู่นะคะเดือนนี้มันก็เลยจะเป็นอะไรที่นิ่งๆเนิบๆนะคะ คนมีคู่ก็ระมัดระวังการปะทะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเช่นกันนะคะ มันเหมือนแบบอยู่ไม่ได้เห็นว่าเลิกนะ มันอยู่กันไปแบบอยู่กันไปตามหน้าที่ถ้ามันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็แบบตกลงจะเอายังไง ตกลงจะเลิกหรือจะยังอยู่ต่อ มันก็จะยังงงๆมันยังตัดสินใจไม่ได้นะว่าจะไปทางไหนดี เพราะฉะนั้นมันก็จะประคับประคองกันไปค่ะ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่แบบไปเรื่อยๆซะมากกว่าสำหรับคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์นะ เออว่าแบบจะอยู่ต่อหรือว่าจะเลิกดีอ่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะเลิกดีเนี่ยเปิ้ลมองว่าคุณยังสับสนว่าเอาไงดีเอาไงดีตัดสินใจไม่ได้ยังอยู่ถือว่าเป็นคู่เป็นแฟนกันไปก่อน แต่ว่าในใจมันก็จะมีความมวลนะว่าเอาอะไรยังไงดีจะเลิกหรือไม่เลิก อาจจะเป็นตัวเราที่อยากเลิกแล้วไม่รู้ว่าจะเลิกดีไม่เลิกดี ไม่รู้จะพูดยังไง หรือเรามีความรู้สึกว่าแฟนเราอ่ะมันอยากเลิกกับเราก็ได้นะแล้วก็แบบยังไงดีเราก็มีความกังวลนะว่าเขาจะเลิกกับเราไหมทั้งที่จริงๆเราอยากจะยังไปต่อ แต่เราก็รอดูเขาอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นไปได้ อันนี้คนที่มีปัญหานะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนี่ย อืม ก็อาจจะมีเรื่องให้คิดเนาะ เออ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเรื่อยๆค่ะ ความสัมพันธ์มันก็จะแบบนิ่งๆ ไม่หวือหวา ไม่สวีทหวาน ไม่อะไรเลยเนาะ ก็นิ่งๆ อยู่กันเหมือนเพื่อน อะไรประมาณนี้ ถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น มันอาจจะต้อง สร้างบรรยากาศนิดหนึ่ง มันก็อาจจะดีขึ้นได้นะคะ ต่อไปจะเปิด Romance Angel ให้ก่อนนะ พลังงานในเดือนพฤศจิกายนให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อือฮึ Chemistry นี่ไงเห็นปะบอกว่าคือคนวันอาทิตย์อ่ะมันดูมีความแบบต่างคนต่างอยู่ไม่มุ้งมิ้งไม่สวีทหวานอยู่กันเหมือนเพื่อนอะไรประมาณนี้ถ้าคนมีคู่เนาะไพ่ก็เลยบอกว่าคุณอาจจะจำเป็นจะต้องมีเคมีนะต้องเติมความหวานเติมความ spark joy อะไรเข้าไปในความสัมพันธ์บ้างมันถึงจะดีขึ้นไม่งั้นมันก็จะแบบเฉยๆเอื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะคนคุยเหมือนกันบางทีมันมีการทะเลาะเบาะแว้งจนมันเหมือนแบบมันไม่รู้สึกว่าแบบมันอยากจะคุยต่อแล้วอะไรเงี้ยเราก็จำเป็นต้องเติมไฟเติม passion เติมสีสันอะไรให้ความสัมพันธ์แล้วมันถึงจะโอเคขึ้นนะส่วนคนโสดเลยเปิ้ลมองว่าคุณอาจจะต้องทำตัวให้สดใสมีเสน่ห์เนาะมันถึงจะดึงดูดให้มีคนสนใจคุณหรือเข้ามาอันนี้สำหรับคนที่อยากจะมีคู่นะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าฉันก็สบายดีไม่ได้เห็นอยากจะมีคู่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณก็ไม่ได้จำเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคุณก็สามารถใช้ชีวิตของคุณได้อย่างมีความสุขอยู่แล้วนะคะ